สิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ จากคลิปเดิมตอนที่แล้วเนี่ยนะครับผมได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ตัว grid นะครับก็มาในการทำ เขา <coughs> เรียกแบ่งคอลัมน์ซอยคอลัมน์แล้วก็จะได้เวิร์กช็อปประมาณอย่างนี้ ที่ตอนจังหวะที่เราทำการย่อมันก็จะมีการทำ breakpoint แบบต่างๆให้เราดูถูกต้องไหมครับ เอาล่ะ <coughs> ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูด UI ประเภทหนึ่งครับ ที่เราเรียกว่าตัว blocks ซึ่งเจ้าตัว UI แบบ block เนี่ยมันสามารถทำงานร่วมกับตัว FlexBox ได้ด้วยนะครับผมพูดอาจจะงงๆนิดนึงนะครับ คราวนี้ก่อนที่จะเริ่มลุยเนี่ยก็มาดูโครงสร้างแบบเก่าก่อน ก็จะเห็นว่าผมมีคอนเทนเนอร์เห็นไหมนะครับคอนเทนเนอร์ผมทำการคุมด้วย theme provider แล้วก็ในคอนเทนเนอร์ผมก็จะมี grid คราวนี้ grid ตรงนี้เป็น grid แบบคอนเทนเนอร์ก็ถ้าเกิดเป็น Bootstrap ก็เทียบเท่ากับเจ้าตัว row นั่นเอง อันนี้คือเทียบเท่ากับ row อันนี้ก็เทียบเท่ากับเจ้าตัวคอลัมน์นะครับ อันนี้ผมก็จะมี <coughs> ประมาณ 3 คอลัมน์นั่นเองนะครับ โดยที่ทำการเขาเรียกว่ากระจายนะครับการแบ่งคอลัมน์ตามขนาดไซส์หน้าจอที่ปรับเปลี่ยนไป แต่ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการกระจายแบบนั้น คุณต้องการให้มันชิดซ้ายชิดขวาอยู่ตรงกลาง เราจะใช้ UI ประเภทหนึ่งครับที่เรียกว่าบล็อก แล้วก็ scroll ขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ แล้วก็ขออนุญาตใส่เป็นบล็อกแล้วกันนะครับ อะไรคือบล็อกก็เข้ามาที่เว็บไซต์ก่อนนะครับ ของทาง material นะ UI ของทาง React แล้วก็ search คำว่า block block ก็จะเป็น component นะครับที่ทำหน้าที่ในการ wrap component อีกทีหนึ่งแต่ว่ามันจะมีความสามารถอย่างนึงก็คือสามารถที่จะใช้พวก flex layout เข้ามาช่วยได้นะครับ เอาละเราจะมาเห็นว่าด้านบนเนี่ยมันจะมีเรื่องอื่นด้วย แต่ถ้าเกิดเรา scroll มาเรื่อยๆนะครับ ตรงบล็อกเนี่ยนะครับ มันจะมี part ที่เป็น flex ด้วยรู้สึกจะต้อง scroll มาที่ตรงบริเวณ flex ก่อนนะครับ scroll อาจจะมองไม่เห็นภาพ <coughs> นะครับ ผมก็จะทำการมาที่ flex ก่อนนะครับ เอาล่ะ มันจะมีคำว่า flex block นะครับ คราวนี้มันจะมีตัวอย่างของการใช้บล็อกอยู่ ผมจะทำการเขาเรียกว่าใส่บล็อกเข้าไปนะครับ ที่ตรงบริเวณผมคิดว่าผมจะใส่นอก grid แล้วกันนะครับ นอก grid ก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่บล็อก <coughs> นะครับ บล็อก แล้วก็ใส่แท็กปิด จากนั้นผมจะทำการใส่แท็กง่ายๆนะครับ ก็ใส่เป็นแท็กขออยู่ต้นแบบนึงนะครับ ว่าเขาใส่เป็นแท็กอะไร จะได้คล้ายๆกัน ต้นแบบผมรู้สึกว่าจะใส่เป็นข้อความง่ายๆธรรมดา ว่าจะเป็นแท็ก p แล้วกันนะครับ แล้วก็ <coughs> พิมพ์คำว่า code mobile เข้าไป จากนั้นเราก็มาดูผลลัพธ์กันครับ ก็น่าจะเห็นคำว่า code mobile ปรากฏขึ้นมาแล้ว ประเด็นคือบางครั้งเราต้องการที่จะเขาเรียกว่าให้เจ้าตัว code mobile เนี่ยอยู่ตรงกลางหน้าจอเลย เราสามารถกำหนดการ display ตรงนี้นะครับ ให้เป็นแบบเขาเรียกว่า flex ได้ <coughs> นะครับ อันนี้คือ flex นะครับเขาเรียก display แบบ flex ก็คือตามหน้านี้เลยนะครับ flex รู้สึก พอเราทำการระบุผ่าน prop ว่าให้ทำการ display flex นะครับ ก็เราสามารถเริ่มที่จะใช้ลูกเล่นมันได้ ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเขานะครับ ว่าจะทำลูกเล่นอะไรกับมัน ผมก็จะขออนุญาตมาที่ตรงบริเวณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็โชว์โค้ดให้ดู ในเคสนี้นะครับเราทำการใส่ prop เพิ่มครับที่ชื่อว่า flex direction flex direction ก็คือการเรียงครับ ว่าจะเรียงเป็นแนวตั้งหรือเป็นแนวนอน ถ้าเป็น row จะเป็นแนวนอน เอาล่ะ ผมก็จะเริ่มก๊อปนะครับ ตัวนี้มาใส่ จากนั้น ผมจะทำการลองเพิ่มตัวนี้นะครับ เป็นหลายๆชุดโดยการใส่คำว่า code mobile 1 แล้วก็วางเข้าไป code mobile 2 แล้วก็ code mobile 3 นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาดูผลลัพธ์ครับว่ามันเป็นยังไง จะเห็นว่า row เนี่ยมันจะเรียงจากเขาเรียกว่าซ้าย ไปขวา แต่ถ้าเกิดผมทำการเปลี่ยนจาก row เป็นคำว่า column save นะครับ มันจะเรียงจากบนลงล่าง โอเคไหมนี่คือลักษณะของ flex นะครับ ซึ่งในเคสนี้ผมทำการระบุ flex direction เป็นแบบ column คือแนวตั้ง ถ้า row คือแนวนอน นะครับ คราวนี้ยังไม่จบนะครับ เรายังสามารถที่จะทำการระบุอย่างอื่นได้คือ justify แต่เพียงแค่ว่าตรงนี้เราจะต้อง ใส่เข้าไปกัน justify คือเราต้องการให้มันอยู่ชิดซ้ายชิดขวา ตัวอย่างเช่น ผมต้องการอยู่ตรงกลางคือ center จะเห็นว่าตอนนี้มันจะ move มาที่ตรงกลางละ content แต่ถ้าเกิดเราใส่เป็น end <coughs> มันก็รู้สึกมันจะต้องเป็น flex end นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ flex แล้วก็ขีด end เดี๋ยวขอดูว่าใช่ไหมถ้าโอเคครับ ก็ในเคสนี้ก็จะเป็นชิดขวา โดย default เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า flex start <coughs> นะครับ ถ้าไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย มันก็จะเป็น flex start นะครับ แต่ถ้าเกิดอันนี้ก็ end ก็คือชิดขวา นะครับ เอาละตอนนี้เบื้องต้นก่อนเราพอเห็นภาพแล้วว่าอ๋อ เจ้าตัว flex box หรือ flex layout เนี่ยนะครับ มันสามารถทำให้เรา ที่จะวาง UI เนี่ยชิดทรงชิดขวาได้ นอกจาก ชิดซ้ายชิดขวาอยู่ตรงกลาง เรายังสามารถที่จะ กระจายคอนเทนต์ได้ด้วยนะครับ มันก็จะมีตัวที่เรียกว่า ตัวนี้ครับ เขาเรียกว่า space ก็มันจะมีหลายตัวนะครับ จริงๆอาจดูเอกสารได้ผมจะเริ่มคำว่า space around ก่อนนะส่วนมากคนที่เคยทำ flex box มาบนเว็บเนี่ย จะพอจะเดาทางได้ว่ามันคืออะไร space นี่คือกระจาย โดยที่ เหมือนกับคอนเทนต์เราเนี่ยนะครับ มันจะกระจายแต่ว่ามันกระจายโดยที่เหมือนกับมีช่องไฟนะครับ รอบๆมันอยู่ around คือรอบๆ มาดูกันว่าเป็นยังไง จะเห็นว่าในเคสนี้มันเหมือนกับมีการกระจายโดยที่มีการทิ้งระยะห่าง มันให้มองว่าเหมือนมี margin แต่จะรู้สึกว่าตรงนี้มันจะมี margin ที่มากกว่าตรงนี้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะตัวนี้ก็มี margin ทางด้านขวา อันนี้ก็มี margin ทางด้านซ้าย มันก็เลยอารมณ์เออทีถูกละด้านซ้าย มันก็เลยมี margin ตรงนี้หรือช่องไฟเนี่ยมากกว่าตรงนี้เป็น 2 เท่า ดังนั้นถ้าเกิดเราต้องการอารมณ์เหมือนกับว่าให้บริเวณขอบของเราเนี่ยไม่มี margin เลยนะ ถูกต้องไหมนะครับ เราก็ สามารถที่จะใช้เป็นตัวนี้ครับเขาเรียก space between ครับ อันนี้ก็จะเป็นการ force ให้ตัว content เราเนี่ยชิดขอบ เห็นนะมันก็จะชิด แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้มันเท่าๆกันหมด มันก็มีตัวนึงครับ evenly <coughs> evenly เนี่ยโทษทีสะกดผิดนะครับ รู้สึกจะเป็นอย่างนี้ evenly evenly ก็คือระยะช่องไฟตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เท่ากัน อันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ ผมก็ทำการฉีด background เข้าไปตรงนี้กัน ในการพิมพ์สไตล์นะครับ แล้วก็ใส่ background color เราจะใส่เป็น สีแดงก่อนแล้วกันนะครับปึ๊ด <coughs> อันนี้ก็ จะเห็นว่าเป็นอย่างนี้ ถูกต้องป่ะนะครับ เอาล่ะ ถัดมาก็คือผมก็จะก๊อปตรงนี้นะครับ มาใส่ที่ตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นสีอื่นนะครับ อันนี้ก็ให้เป็นอีกสีหนึ่งแล้วกัน โอเค จะเห็นว่ามันกระจายแหละ แต่ว่าบางทีเราต้องการให้มันมีพื้นที่เท่าๆกัน แทนที่จะกระจายมาดา เราต้องการให้ตรงเนี้ยพื้นที่ของไอ้ตัวเนี้ยมันกระจายเท่าๆกันด้วย เราเห็นว่าตอนนี้คอนเทนต์เราเนี่ยนะครับ ตรงแท็ก P เนี่ยมันจะเป็นขนาดที่เรียกเป็น wrap content wrap content นะครับ แต่ว่าก่อนที่ wrap content เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับงี้ก่อนนะ ก็อีกทีนะครับ around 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 คือ ตรง <coughs> นี้จะดูลำบากเพราะคุณไม่เห็นช่องไฟ แต่ว่า around คือตรงนี้ก็มีช่องไฟ ตรงนี้ก็มีช่องไฟ ตรงนี้ก็มีช่องไฟ มันเลยเห็นภาพเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ between ชิด นะครับ แล้วก็ evenly คือ เท่าๆกัน เคสหนึ่งนะครับ เคสที่สมมุติว่าเราต้องการจะให้มันกระจายพื้นที่ของไอตัว background เนี่ยเต็มเลยเท่าจะเต็มได้นะครับ มันจะมี 2 วิธีครับ คือการเอาตัวบล็อกเนี่ยมาคุมเจ้าตัว tag p หรือเปลี่ยน tag p ให้เป็นบล็อก หรือเราทำการยัดเจ้าตัว flex นะครับสไตล์เข้าไปเลย คือ flex layout เนี่ยที่มันใช้เนี่ยจริงๆมันก็คือเป็นมาตรฐานของตัว flex block ที่มันอยู่ในCSS อยู่แล้ว ในกรณีเนี่ยคุณสามารถยัดเข้าไปในสไตล์ตรงๆได้เลยในกรณีนี้ เพราะว่ามันอยู่ภายใต้การ display แบบ flex อยู่แล้ว วิธีการก็คือมันจะมี attribute ตัวหนึ่งครับชื่อว่า flex คุณลองใส่เป็น 1 ดูครับ คุณใส่เป็น 1 ปุ๊บนะครับ จากนั้นลองโปรดสังเกตดูที่ตรง preview จะเห็นว่าตรงนี้จะยืดสุดเท่าที่จะยืดได้ง่ายๆคือก็สุดจนที่เรียกว่าไอ้2ตัวเนี่ยมันหดเต็มที่แล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการจะกระจายเท่าๆกัน คุณก็เพียงอะไรครับ กรอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ comma flex comma แล้วก็ flex ตอนนี้ก็จะกลายเป็นแบ่งพื้นที่เท่ากันแล้ว นี่คือกรณีที่คุณอยากจะเกลี่ยพื้นที่เท่ากันนะครับ แต่ต้องระวังว่าวิธีการใช้ flex แบบนี้เนี่ย มันจะไป conflict กับตรง justify content ซึ่งมันคือการกระจาย เนื่องจากว่าไอ้ตรงนี้มันพยายามจะบีบให้เต็มอยู่แล้วดังนั้นถ้าเกิดคุณจะกระจายมันจะมีประโยชน์ไอ้ตรงนี้จะเห็นผลในกรณีที่ตัวคอนเทนต์เนี่ยมัน wrap นะครับ มันไม่ได้กระจายเต็ม ดังนั้นเราก็ตัวนี้ออกก็จะได้ผลลัพธ์ที่เหมือนเดิม จริงไหมนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่ตัว justify ก็ได้ เพราะเราใช้ตัวนี้เพื่อดัน นะครับ <coughs> บางครั้งเราต้องการจะให้ไอ้ตรง 2 ตัวเนี้ยมันมาอยู่ชิดฝั่งนี้เราก็เพียงแค่อะไร ก็จะใส่ flex เป็น0ก็ได้นะครับ0 0นี่ก็คือเป็น wrap นะอยู่แล้วก็จะไปชิดฝั่งนี้ก็คือไม่ต้องมี flex เลยทันปะนะครับจริงๆใส่เป็น ไม่ต้องมี flex น่าจะเป็นขนาดเท่าตัว content จะดีกว่านะครับ โอเค ก็จะเป็นการดัน โอเคปะดันไปอยู่ทางด้านฝั่งขวาแต่ถ้าเกิดผมใส่อย่างเงี้ยครับเป็นอัตราส่วนนะครับ เช่น อันนี้เป็น 1 อันนี้เป็น 2 เป็น 2 นะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีขนาด กว้างกว่าตรงบริเวณนี้เป็น 2 เท่า นั่นคือความหมายของ flex อารมณ์เหมือนเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดตัว 2 2 หมดนะครับ ก็แน่นอนครับ มันก็จะเท่ากัน แต่ว่ามันไม่ค่อย make sense ที่จะใส่เลขมันยากๆ อันนี้ก็ถัดมาก็คือตัว text text อยู่ด้านในนะครับ text อยู่ด้านใน ไอตัวนี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะจัดการง่ายๆในการผ่านกระบวนการเดิมๆก็คืออะไร ก็คือ text align นั่นเองนะแล้วก็ใส่เข้าไป จริงๆเราทำเป็น flex เป็นเขาเรียกว่าทำไอ้ตรงนี้เป็นบล็อกก็ได้ แต่ว่านี่ก็จะอยู่ตรงกลางแหละโอเคนะ เอาละคราวนี้ ก่อนที่จะโอเคผมไม่อยู่ตรงกลางแล้วกันนะครับ ตรงกลาง ก็ใส่เข้าไปตรงกลาง แต่ละอันก่อนนะครับ อือฮึ ผมใส่มานะครับผมขออนุญาตจัด format นิดนึงก่อนนะให้มันดูไม่ยากนะครับ ก็จะเห็นว่าอยู่ตรงกลางแล้วคราวนี้ผมจะทำอะไรบางอย่าง ผมจะทำการมาที่บล็อกแล้วก็เริ่มใส่สไตล์ที่บล็อกนะครับ แต่ว่าจะใส่อะไร height เข้าไป โดยให้มันสูงมาสัก 100 แล้วกัน ผมก็จะเจอโจทย์ต่อว่าผมอยากจะให้เจ้าตัว เขาเรียกว่าคอนเทนต์ผมเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ มัน ไม่ต้องกระจายเต็มนะครับ ตรงนี้เราจะใช้ตัวที่ชื่อว่า justify ไอตัวที่ชื่อ align นะครับ เรามี justify ไปแล้วใช่ไหมตอนนี้เราจะมี align item align item คือจะใช้ในการจัดการทางด้านแนวขวาง ถ้าตัว เขาเรียกว่า direction เป็นแนวนอน align item จะถูกใช้ในการจัดการทางด้านแนวตั้ง ผมจะทำการใส่เข้าไปแล้วก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเอาเป็น center ก่อนแล้วกันนะครับ โดย default มันก็จะเป็นกระจายเต็ม เอาละคราวนี้ผมใส่อย่างนี้คุณจะไม่เห็นภาพ ผมจะต้องทำการมาที่บล็อกด้านบน แล้วก็ใส่ background เข้าไปที่บล็อกด้านบน ผมใส่ background เป็นรหัสสีอะไรดี เอาเป็นเขียวแล้วกันฮะ โอเค ตอนนี้น่าจะเห็นภาพ กูจะเห็นว่าพื้นที่ของบล็อกเนี่ยมันคือสีเขียว เห็นปะแต่ตอนเนี้ยผมต้องการให้ไอตัว content ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงกลางของบล็อก เราก็สามารถใช้ตัว align item เป็นคำว่า center ถ้าเกิดเราต้องการอยู่ด้านล่าง เราก็ใช้ flex end ชิดด้านล่างของบล็อก แต่ว่าเข้าใจว่ามันน่าจะมีพวก padding ให้เรามั้งนะครับ พวก padding margin แต่ถ้าเกิดโอเค ถัดมาต่อก็คือผมให้มันชิดด้านบนนะครับ ผมก็ให้เป็น flex start อันนี้ก็จะชิดด้านบน ทันไหมนะครับ อันนี้น่าจะพอเห็นภาพการทำงานของมันก็คือ align เนี่ยมันจะเป็นการข้ามตัวข้าม แต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่โดย default เนี่ยมันจะเป็น stretch ก็คือยืดเต็มนะครับ แต่ว่าเข้าใจว่ามันจะมี padding ถูกนำมาใช้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบล็อกมันมี spacing เปล่านะครับ ผมจะลองใส่ตัว p เข้าไปนะครับ เท่ากับ 0 ส่วนมากมันจะบางทีจะมี prop ตัวหนึ่งที่ใช้ในการแทนพวก padding ขอดูก่อนว่าใช่ไหมนะครับ ไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็น padding อะไรบางอย่างออกมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาละในเคสนี้เบื้องต้นนะครับ ก็แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะ exactly เลยก็คือ item นะครับ align item แล้วก็พิมพ์คำว่ารู้สึกจะสะกดว่าตัวนี้นะครับ คือยืดอันเนี้ยโดย default ถ้าเราไม่ใส่มัน มันจะเป็นลักษณะยืดเต็มอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะบังคับนะให้เป็นอย่างอื่น เช่นอยู่ตรงกลาง เราก็สามารถใช้ align item ได้ เพื่อง่ายคือ align item ใช้แนวขวางตรงกันข้ามกับ direction นะครับ โอเคนะ ผมจะขออนุญาตย้ายนี้กลับมาเป็นตัวเดิมก่อนแล้วกัน คุณจะได้ไม่งงนะครับ ผมก็จะเอาตัว flex ออกก่อน flex ออกนะครับ flex ออกนะครับออก ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะเรียงชิดฝั่งนี้ต้องมานะครับ คราวนี้ผมต้องการมันอยู่ตรงกลางด้วย ก็ใช้อะไรครับ ก็ใช้ตัว justify content นะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ให้เท่ากับ center คราวนี้ก็มาดูกัน อันนี้ไม่ต้องมีคอมมาพอดีตัว snippet มันชอบ gen มั่วๆซั่วๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นอยู่ตรงกลางแล้วโอเคไหมนะครับ อันนี้เราจะค่อยมาใส่ช่องไฟให้มัน ตอนนี้คือพูดง่ายๆถ้าเกิดเราต้องการให้ไอ้กลุ่มตรงนี้อยู่ตรงที่บริเวณขวาล่าง ขวาล่าง เราก็ต้องมองภาพว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นอะไร มันเป็นการจัดตั้งจัดการแบบแนวนอนใช่ไหมขวาล่างนะ ก็อันนี้ก็ต้องเป็นไอ้ตัว justify ต้องเป็น flex end ก็คืออยู่ด้านขวา แล้วล่างด้วยก็ต้องเป็นอะไร flex end ด้วยนะ มันก็จะเป็นขวาล่างจริงๆแหละขวาล่าง เห็นนะ ขวาล่าง ขวากลางล่ะ ก็ต้องเป็นอะไรอันนี้ก็ต้องเป็น center ขวากลางเห็นนะครับ เอาละก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเขาเรียกว่า เอาเป็น center เหมือนเดิมก่อนแล้วกัน คลิปนี้น่าจะพอเห็นภาพเกี่ยวกับไอ้เรื่องของ Flex Layout นะครับ แล้วก็การใช้เจ้าตัวบล็อกเข้ามาทำงานนะครับ ยังมีอีกนะครับ เราสามารถไปดูเขาเรียกว่าเนี่ยพวกนี้ได้ เช่น ไอ้ตรง Flex Grow เนี่ย Flex Grow ก็เทียบเท่ากับไอ้ตรงสไตล์นะครับ เทียบเท่ากับไอ้ตรงการใช้เจ้าตัว Flex ในสไตล์เองนะครับ แต่ว่าพอดีถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เป็นบล็อก เราใช้เป็นแท็ก P เงี้ยเราก็ไม่สามารถใช้เจ้าตัว Flex Grow ได้นะครับ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ โอเค โอเคครับ สวัสดีครับ